พี่แอม
อ่าฮะ
เอโล
มาเลยครับตะโกมาเลยมาเลยมาเลย มาอีกมาอีก อ่ะพอ
อ้าว ทำไมมันไปทางนั้นอ่ะ
เออ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็จะมาประกอบนี่เลยรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของเรานะคะ
สวัสดีครับ นี่เลย ใช่แล้ว
และรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าของเรานะคะสภาพของมันก็ทรุดโทรมมากเลยนะ
ใช่แล้ว
เวลาเหยียบน้องโก๊ะมันเป็นยังไงครับ ใช่แล้วมันไม่ไปนะเพื่อนๆมันแบบอึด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 เลยนะ มาน้องโก๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เปิดมาเลย
โอ้โห
โอ้โห
เยอะมาก
เยอะมากเลยอันนี้เป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์นี่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเบาะนี่ เป็นเบาะไว้นั่ง
อันนี้หน้ากากนี่หน้ากาก
อู้ ว้าว โอ้นี่ตัวเครื่องตัวเครื่องรถอุ้ยน้องโก้ยังหนักเลยอ่ะเอาเอาเอามาก่อน อันนี้อะไรเนี่ย
ล้อ
เฮ้ย ยกออกมาได้ไหม
เออ
มันคืออะไร
ล้อ
ล้อโอ้โห
ล้อใหญ่จัง
ล้ออย่างใหญ่เลยอ่ะ นี่อันนี้เป็น
เฮ้ย
เอาไว้ไฟท้าย
นี่ไง
รวยเก้าเก้าเก้า
เลยเก้าเก้าเก้า
อันนี้ก็เป็นล้ออีกอันนึง
อ่าล้อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นอ c เซสซอรี่
อุป กรณ์ตกแต่ง
อุปกรณ์
อันนี้
เฮ้ยอันนี้เป็น
อะไรเนี่ย เล็ก
น่าจะเป็นล้อด้านข้างหรือเปล่าน้องโกะ โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
มากเลย
โอ้ตัวเครื่องนี่น้องโกะ นั่ง เออ อันนี้ก็
อะไร เออ เออเออเออ
เออหนักมากหมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้วอ่ะยังนี่ไง
อะไร อะไรกับอ๋อเป็นล้อ
เป็นล้อ
อ่ะไปแล้วก็เอารถออกไปเร็ว
แล้ว
เอา ยังไม่ติด
อ้าว
น้องโกะ
อ้าว
เออไม่เป็นไร ลากไปแล้วกัน
โอ้โหพี่แอมชิ้นส่วนอย่างเยอะเลยครับพี่แอม
ใช่ครับน้องโก้เดี๋ยวเราช่วยกันประกอบก็สำเร็จครับ
โอเคครับ
มาแกะถุงออกก่อน แกะนี้ออกก่อนนะ
โอ้ หน่อจริงอ่ะ โอ้โห นี่ อันนี้ด้วย โอเค แกะถุงออกแล้วมาประกอบกันเลยครับ
โอเคครับ
นี่ใส่นี่ลงไป ตรงนู้นแล้ว อันนี้ด้วย โอเค
โอเค
แล้วก็จับอันนี้ให้พี่ ชึบ โอเค ไล ก็เอามาต่อครับต่อ เออ
โอเค
น้องโก้จับไว้ก่อนครับ โอเค น้องโก้อย่าเพิ่ง ขัน หมุนเลย
อ้าวใส่ผิดน้องโก้ถอดเร็วถอดเร็ว อันนี้ยกขึ้นมา
Okay.
โอเค รวย ลงไปอีกเออ ชิ้นต่อไปพี่แอม
นี่เบาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอม
อะไรครับ
เอาก่อนก่อน
อ๋อฮะ ต่อไปประกอบล้อกัน
อันไหนอ่ะ
อันนี้ครับน้องโก้
โอ้เตรียมยกตูดขึ้น
ยกตูด
ไม่ใช่ตูดคน
อ่ายกแล้ว ได้ไหมครับ ฝั่งนี้ พี่หนักมากเลย นู่นรถนู่น ได้ยังครับน้องโก้เมื่อยแล้ว
โอเคครับ
โอเค
ตามด้วยรถประคอง
โอ้โหน้องโก้โอ้ยทำอะไรเนี่ย
พี่แอมพี่แอมใส่นะ
ไป เดี๋ยวน้องโก้ยกล้อ
โอ้ no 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 no
ยกไปอีกยกอีก นะ โอ้ยมือพี่น้องโก้ยกก่อนยกยกยก นี่ประเจขันอันน้องโก้เอาไปไขล้อหลังครับ โอ้โหเพื่อนๆกว่าจะประกอบเสร็จเกือบมืดเลยนะเนี่ย
ใช่
เอาน้องโก้ไปรอเฟิร์สได้กันครับ
โอเคครับ
ไป
ไปไปลองกันพี่แอม
ไปครับ
โอ้ยังไม่ได้ใส่เกียร์
ไม่ได้ใส่เกียร์ ไป มันไม่ไปอ่ะ อุ้ยอย่างแรงอุ้ย ไป ไปเลย ไปไปเอาเอานะครับขับยังไงเนี่ย ไปแล้วนะ ไปไหนเนี่ยนะ ว้าว มากเร็วแรงทะลุนรก ปักรถ เอ๊ะ ปักรถ เอาละ ไปนะก็ทางเราเสาไฟ ไปเลยจ้า นอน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  มาแข่งกัน หนึ่งสองสามไป มาแล้วน้องโก๊ะ โอเคเพื่อนๆเราได้ไปลองรถคันใหม่มาแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะน้องโก้รถคันใหม่ชอบไหมครับ
น้องโก้ชอบมากเลยครับแบบเร็วแรงมาก
คันไหนแรงกว่ากัน
น้องโก้
อ๋อก็ใช่สิน้องโก้ของน้องโก้เป็นรถใหม่แบตใหม่ด้วยโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมต้องลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย